Showtime, a-holes!
ยิ่งทำยิ่งอลังการนะครับ หนังจาก Marvel Studio เนี่ย โดยเฉพาะชุด Guardians of the Galaxy หนังทีมฮีโร่ที่มีฉากหลังอยู่ในอวกาศ ฉะนั้นแทบจะทุกฉากแล้วครับที่ตัวละครนักแสดงจะต้องอยู่กันบนฉากหลังที่เป็น blue screen แบบที่เราเห็นในเบื้องหลังนี้ครับ แล้วมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ภาคที่หนึ่งแล้วครับ กับการใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกในการเขียนองค์ประกอบต่างๆขึ้นมาเพื่อให้งานที่เคยอยู่ในจินตนาการอยู่ในหนังสือออกมาได้สมจริงสมจังและก็ตื่นตาตื่นใจที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ และมันก็คืออีกหนึ่งแนวทางสำคัญนะครับสำหรับ Marvel Studio แบบว่าอะไรเป็นจริงได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกภาพยนตร์ครับแต่ท่ามกลาง Visual Effect สุดอลังการเหล่านี้ก็มีงานบางส่วนนะครับที่เราแทบจะไม่ทันสังเกตหรือว่าไม่ทันคิดว่ามันจะเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกทั้งหมดนะครับ อย่างจากภาพยนตร์เรื่อง Doctor Strange ไอ้เครื่องพันธนาการที่จับเครซิเลียสใช่ครับไอ้เครื่องมือที่อยู่ในเรื่องมันขยับแบบนี้ถูกเขียนขึ้นมาด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิกแน่นอนครับแต่ความเป็นจริงแล้วเพื่อความสะดวกและความแนบเนียนเขาไม่ได้เขียนแค่เครื่องพันธนาการครับกระทั่งแมตต์แมคคินเซนก็เป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกด้วยแหละครับ หรือใน Captain America Civil War ในฉากนี้เขาก็เขียนวิวด้านล่างของตึกสูงเพื่อไม่จำเป็นต้องให้แอนโทนีแม็กคีไปยืนอยู่บนตึกสูงจริงๆเรียกว่าวิวด้านล่างทั้งหมดถูกเขียนถูกสร้างขึ้นมาใหม่ด้วยคอมพิวเตอร์ครับ แล้วเรื่องแบบนี้มันก็เป็นเรื่องน่าสนใจนะครับกับการใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกที่ไม่ได้ใช้เพื่อความอลังการแต่มันถูกใช้เพื่อความแนบเนียนและมันคือความแนบเนียนในระดับที่ว่าเราคนดูอาจจะไม่ทันสังเกตเห็นเลยแหละครับ เริ่มจากประเด็นที่มีความเซ็กซี่กันก่อนนะครับจากหนังแอคชั่นบ้าดีเดือดจากปี สองพันสิบ เรื่องนี้ครับ Machete
My machete.
The senator must die.
หนังแอคชั่นที่มีพระเอกหน้าโหดอย่างแดนนี่เทโฮแสดงนำ หนังบ้าๆบอๆเรื่องนี้ก็มีสาวๆอยู่ไม่น้อยครับหนึ่งในนั้นก็คือเธอคนนี้ครับเจสสิก้าอัลบา และฉากที่ผมกำลังพูดถึงก็คือ ฉากนี้ครับ มันคือฉากที่เราจะได้เห็นเจสสิก้าอัลบาเปลือยทั้งตัว เต็มตัวครับ <laughs> ผมว่ามันตรงกับเจตนาของผู้กำกับนะครับโรเบิร์ตโรดริเกซผู้กำกับให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเขาอยากจะให้เด็กวัยรุ่นเข้ามาดูมาเชเต้แล้วไปบอกกันต่อว่า เฮ้ยมาดูหนังเรื่องนี้เจสสิก้าอัลบาโป๊ทั้งตัว แต่แต่เดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่งตื่นเต้น เพราะไอ้ความเซ็กซี่ที่เราเห็นสาวอัลบาในหนังเรื่องนี้ มันคือของปลอมทั้งนั้นครับความเป็นจริงแล้วในการถ่ายทำฉากนี้เป็นแบบนี้ครับ เธอสวมชุดชั้นในสีขาวในการถ่ายทำฉากนี้ครับแล้วทีมงานจึงใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกลบมันออกภายหลังเขียนสะโพกเขียนหน้าอกของเธอขึ้นมาใหม่ครับนั่นก็เพราะ เจสสิก้า อัลบาเซ็นสัญญาเพื่อจะเล่นหนังเรื่องมาเชเต้โดยระบุชัดเจนว่า no nudity หรือว่าไม่มีฉากเปลือยนั่นเองครับ ซี จี ไอ หรือว่าคอมพิวเตอร์กราฟิกก็เลยเป็นทางออกสำหรับผู้กำกับอย่างโรเบิร์ต โรดริเกซครับ เรื่องต่อมายังเป็นฉากที่อยู่ในห้องอาบน้ำนะครับกับภาพยนตร์เรื่อง A Beautiful Mind ฉากนี้เป็นช่วงที่จอห์น เนชลืมลูกชายไว้ในอ่างอาบน้ำครับแล้วเขาก็เปิดก๊อกน้ำทิ้งเอาไว้ กว่าภรรยาของเขาอลิเซีย เนชซึ่งแสดงโดยเจนนิเฟอร์ คอนเนลลี่จะมาเจอเข้าระดับน้ำในอ่างก็ค่อยๆสูงขึ้นมาจนเกือบจะท่วมเด็กที่อยู่ในอ่างแล้วล่ะครับก่อนที่เธอจะช่วยเอาไว้ได้สำเร็จครับ ความเป็นจริงแล้วฉากนี้มันไม่น่าจะถ่ายอะไรยากเย็นนะครับแต่สิ่งที่ผู้กำกับรอน ฮอเวิร์ดกังวลก็คือ ในเมื่อบทมันเขียนเอาไว้ว่าระดับของน้ำในอ่างจะค่อยๆสูงขึ้นจนลูกของจอห์นเนชเกือบจะจมน้ำ ในการถ่ายทำรอนฮาวเวิร์ดไม่ยอมแน่นอนครับที่จะให้เด็กทารกอายุไม่กี่เดือนมารับความเสี่ยงในการถ่ายทำฉากจมน้ำในอ่างอาบน้ำฉากนี้ฉะนั้นแล้ว สิ่งที่พวกเขาทำก็คือ การถ่ายนักแสดงเด็กทารกในอ่างอาบน้ำเปล่าๆครับแล้วค่อยๆเขียน Visual Effect ขึ้นมาเป็นชั้นๆตั้งแต่ระดับน้ำในอ่างแสงสะท้อนที่ควรจะเกิดขึ้นรอยของระดับน้ำบนใบหน้าของเด็กแล้วก็ภาพ footage อ่างอาบน้ำที่มีน้ำอยู่เต็มทั้งหมดนี้จึงประกอบกันเป็นฉากนี้ขึ้นมาได้อย่างสมจริงอย่างที่เราเห็นครับ เรื่องเรื่องก็น่าสนใจนะครับ Herbie Fully Loaded
Family's in trouble.
หนังตลกที่สร้างขึ้นโดย Walt Disney Pictures นะครับหนังเรื่องนี้อยู่ในปี สองพันห้า ครับวันที่ลินซี่โลแฮนนางเอกยังคงใสๆอยู่เลยครับชัดเจนนะครับว่าเทคนิคพิเศษในหนังเรื่องนี้คือเทคนิคพิเศษที่ใช้ขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างเฮอร์บี้รถพูดได้ครับ
He'll help you find the answer. Great fortune cookie on wheels.
แต่ปัญหาสำคัญที่เราจะพูดถึงในวันนี้มันไม่ได้อยู่ที่ไอรถเต่าเฮอร์บี้ครับมันอยู่ที่น้องนางเอกลินซี่โลแฮน
He loses with style.
ตอนนั้นลินซี่โลแฮนอายุประมาณ สิบเก้า ปีเท่านั้นครับแล้วเธอก็เพิ่งจะเล่นหนังใหญ่มาไม่กี่เรื่องปัญหาใหญ่ของลินซี่โลแฮนในหนังเรื่องนี้ซึ่งเป็นหนังครอบครัวเป็นหนังเด็กจากวอลต์ดิสนีย์ก็คือ เธออึมเกินไปครับและขนาดหน้าอกของลินซี่โลแฮนนี่แหละครับที่ทำให้ดิสนีย์รู้สึกว่ามันทำให้หนังเรื่องเฮอร์บี้เกินหนังเด็กไปสักหน่อยครับ ก็เลยมีการออกคำสั่งนะครับให้ทีมเบื้องหลังใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกลดขนาดหน้าอกของลินซี่โลฮานลงมาให้พอเหมาะพอสมครับ ซึ่งลดลงมาเต็มที่ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ เรื่องต่อมา Blood Diamond หนังดราม่า thriller จากปี สองพันหก นะครับ กำกับโดยเอ็ดเวิร์ด สวิกอย่างที่เห็นในเบื้องหลังของหนังครับ Blood Diamond อาศัยเทคนิคพิเศษในการสร้างฉากแอคชั่นฉากนี้ครับ ในการยิงปืนระเบิดอย่างที่เราเห็นครับ เพื่อความสมจริงสมจัง ทั้งรอยกระสุนตก ทั้งฝุ่นที่ระเบิดขึ้นมากราฟิกล้วนๆครับ ซึ่งนั่นมันคือ Visual Effect หรือว่าคอมพิวเตอร์กราฟิกที่เราน่าจะคาดหมายได้ครับ แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือ มันอยู่ในฉากตอนท้ายๆของเรื่องครับ ตอนที่ตัวละครแดนนี่อาร์เชอร์โทรหาแฟนสาวแมดดี้โบเวนที่แสดงโดยเจนนิเฟอร์คอนเนลลี่ อย่างที่เห็นครับในฉากนี้มันคือการบอกลาที่แสนเศร้าครับเจนนิเฟอร์คอนเนลลี่เองก็เล่นได้ดีไม่น้อยครับ แต่หลังจากถ่ายทำเสร็จแล้วเอ็ดเวิร์ดสวิกผู้กำกับรู้สึกว่าภาพที่เกิดขึ้นในฉากฉากนี้ มันยังไม่เศร้าพอเท่าความรู้สึกของเขาครับ นั่นแหละครับสิ่งที่เขาต้องทำก็คือ หยดน้ำตาหยดนี้แหละครับที่ไหลออกมาจากตาของเจนนิเฟอร์คอนเนลลี่และไหลผ่านแก้มเธอลงมา ผู้กำกับอย่างเอ็ดเวิร์ดสวิกให้ทีมงานเขียนน้ำตาหยดนี้ขึ้นมาด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิกครับ นั่นไม่ใช่เหตุผลเพราะว่านักแสดงทำไม่ได้นะครับ แต่มันคือเหตุผลที่ว่าผู้กำกับรู้สึกว่ามันควรจะมีหลังจากที่ฉากนี้ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับ เรื่องนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ Dark Shadows เรื่องราวของชายที่ถูกสาปให้เป็นแวมไพร์และเขาก็หลับไปเป็นร้อยปีเลยครับ แล้วตื่นขึ้นมาใหม่ในยุค เจ็ดสิบ
Hear me, future dweller.
Dark Shadows ก็เป็นหนังที่ใช้ฉากคอมพิวเตอร์กราฟิกหรือว่า Visual Effect ไม่น้อยนะครับ ทั้งเอฟเฟกต์ที่สร้างขึ้นมาตามจินตนาการ หรือเอฟเฟกต์ที่ใช้เพื่อทำให้ศิลปินอย่างอลิส คูเปอร์ดูหนุ่มและดูอยู่ในวัยตอนยุค เจ็ดสิบ จริงๆครับ แต่หนึ่งใน Visual Effect สำคัญของหนังเรื่องนี้ ส่วนที่ทำให้ทีมงานเบื้องหลังให้ข้อมูลว่า มันทำให้ตัวเลขของฉากเทคนิคพิเศษในหนังเรื่อง Dark Shadows พุ่งไปมากกว่า เจ็ดร้อย ช็อต นั่นก็คือเทคนิคพิเศษที่ใช้กับตัวละครบาร์นาบัส คอลลินส์ของจอห์นนี่ เดปป์ล้วนๆครับ ก็เพราะปัจจัยที่ว่าบาร์นาบัส คอลลินส์เป็นแวมไพร์ครับ สิ่งแรกที่เป็นก็คือแวมไพร์จะต้องไม่มีเงาสะท้อนครับ ฉะนั้นไม่ว่าจอห์นนี่ เดปป์จะเดินผ่านอะไรที่มันวาว ไม่ว่าจะเป็นกระจก หรือกระทั่งเงาสะท้อนบนโต๊ะอาหาร ทิมเบอร์ตันผู้กำกับก็ให้ทีมเทคนิคพิเศษจัดการลบเงาของจอห์นนี่ เดปป์ออกทั้งหมดตลอดทั้งเรื่องครับ เงายังไม่พอนะครับ ส่วนสำคัญที่ทำให้ช็อตเทคนิคพิเศษในหนังเรื่องนี้มันเยอะมากมายจริงๆก็เพราะแวมไพร์ต้องไม่กระพริบตาครับ บทของจอห์นนี่เดปถูกกำหนดมาว่าตัวละครตัวนี้ห้ามกระพริบตาตลอดทั้งเรื่องครับ ในการถ่ายทำเจ้าตัวเองก็ถ่ายทำแบบพยายามจะไม่กระพริบตานะครับ แต่จอห์นนี่เดปไม่สามารถทำตาแข็งตลอด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดการถ่ายทำได้ครับ ทิมเบอร์ตันจัดการปัญหานี้ด้วยการใช้เทคนิคพิเศษครับ ด้วยการแก้ไขช็อตที่จอห์นนี่เดปมีการกระพริบตาตลอดทั้งเรื่อง รวมๆแล้วมากกว่า เจ็ดร้อย ช็อตครับ อีกเรื่องก็น่าสนใจนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีชื่อว่า Die Hard with a Vengeance Die Hard ภาคที่ สาม นะครับ เรื่องราวของผู้ก่อการร้ายที่วางระเบิดเอาไว้ในเมือง แล้วปั่นหัวให้พระเอกของเราจอห์นแมคเคลนด้วยการบอกให้ทำภารกิจประหลาดๆตลอดทั้งเรื่องครับ และหนึ่งในภารกิจที่เกิดขึ้นใน Die Hard ภาคนี้ก็คือ เขาให้จอห์นแมคเคลนซึ่งแสดงโดยบรูซวิลลิสห้อยป้ายที่เขียนเอาไว้ว่า I hate niggers แล้วก็ไปยืนอยู่ในย่านคนผิวสีครับ วันนั้นผู้กำกับจอห์นแมคเทียแนนให้บรูซวิลลิสยืนและแขวนป้ายทั้งหมดก็เดินทางไปถ่ายทำกันที่ฮาเลมย่านคนผิวสีจริงๆครับแต่ขณะถ่ายทำป้ายที่บรูซวิลลิสแขวนเอาไว้นั้นเขาไม่ได้เขียนว่า I hate niggers นะครับแต่จอห์นแมคเทียแนนผู้กำกับให้ทีมงานเขียนมันเอาไว้ว่า I hate everybody โดยเหตุผลที่ว่าถ้าหากว่าบรูซวิลลิสห้อยป้ายที่เขียนว่า I hate niggers แล้วไปยืนถ่ายทำที่ฮาเลมจริงๆแล้วก็ชะตากรรมของบรูซวิลลิสคงจะไม่ต่างจากจอห์นแมคเคลนในเรื่องแหละครับ ฉะนั้นทางออกที่ดีที่สุดก็คือพวกเขาไปแก้ไขป้ายตามบทที่มันควรจะเป็นโดยคอมพิวเตอร์กราฟิกครับ สุดท้ายที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะครับคือภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Zodiac งานจากปี สองพันเจ็ด ซึ่งกำกับโดยเดวิดฟินเชอร์เจ้าของผลงานอย่าง Seven และก็ Panic Room ครับ
Don't you have a cartoon to finish?
Zodiac พูดถึงเรื่องราวของเหตุฆาตกรรมกับการสืบหาฆาตกรต่อเนื่องครับ ดูตามตัวอย่างเนื้อหาหนังก็ดูจะนิ่งๆซีเรียสนะครับไม่ได้มีอะไรหวือหวาหรือว่าตูมตาม
How does one do that?
แต่ว่ากลายเป็นว่าหนัง crime drama เรื่องนี้แทบจะตลอดทั้งเรื่องเต็มไปด้วยฉากที่ต้องใช้ visual effect ครับนั่นก็เพราะว่าเรื่องราวของ Zodiac เกิดขึ้นที่ซานฟรานซิสโกในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ฉะนั้นฉากหลังทั้งหมดในเรื่องเดวิดฟินเชอร์จะต้องสร้างซานฟรานซิสโกในยุค เจ็ดสิบ ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดครับ ทั้งตึกอาคารบ้านเรือนหรือว่ารถที่วิ่งอยู่ในท้องถนนบรรยากาศซานฟรานซิสโกตลอดทั้งเรื่องทำให้เดวิดฟินเชอร์ต้องอาศัย blue screen ในการถ่ายทำแต่ละฉากแล้วนำฉากเหล่านั้นมาเขียนใหม่โดยคอมพิวเตอร์กราฟิกเพื่อทำให้หนังทั้งเรื่องเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ให้ได้ครับ นี่แหละครับเรื่องราวของเทคนิคพิเศษงานด้านภาพที่ไม่ได้อาศัยมันเพื่อความอลังการนะครับแต่มันคือเทคนิคพิเศษที่เกิดขึ้นเพื่อความแนบเนียนจริงๆที่ว่ามากันในสกู๊ปวันนี้นะครับมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งส่วนน้อยเท่านั้นครับซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่พูดกันมาเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะมีการยืนยันแล้วครับว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆแต่ยังมีอีกไม่น้อยครับที่เป็นข่าวลือเป็นข่าวเมาส์กันว่าเขาใช้ ซี จี ไอ หรือว่าคอมพิวเตอร์กราฟิกในการทำงานเหมือนกันครับ ทั้งเควินคอสเนอร์ที่อาศัยคอมพิวเตอร์กราฟิกแก้ปัญหาผมบางในหนังเรื่อง Waterworld หรือเจสสิก้าอัลบาก็มีคนมาเมาส์ว่าเธอบอกให้ทีมงานใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกเติมน้ำตาให้เธอในภาพยนตร์เรื่อง Fantastic Four Rise of the Silver Surfer เพื่อเธอจะได้ร้องไห้ได้แบบสวยๆ หรือใน Superman Return ก็มีข่าวลือออกมาว่าทีมงานตัดสินใจใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกเพื่อแก้ไขให้แบรนดอน เราในชุดซูเปอร์แมนเป้าไม่ตุงจนเกินไปครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าหนังที่ฉายกันระดับโลกนั้นพวกเขาทำงานกันแบบเก็บรายละเอียดทุกจุดจริงๆครับเพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างออกมาสมบูรณ์และถูกต้องที่สุดอย่างที่ตัวเองคิด ไม่มีอะไรน้อยเกินไปหรือว่ามากเกินไปครับ <laughs>